รีวิวการใช้ปืนแอลกอฮอล์นะครับ ยิงลูกเหล็กขนาด 6 มิลเสร็จแล้วก็ ใช้แอลกอฮอล์ เช็ดแผลนะครับ แอลกอฮอล์ 70% นะครับ ก็อันดับแรก เราก็ ตบก่อนนะครับ จากนั้นก็พ่นแอลนะครับ ปิดฝาครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ อากาศก็ จะ ครึ้มๆหน่อย นะครึ้มๆหน่อยเหมือนฝนจะตก นะ ก็ ใส่ลูกที่ ปากลำกล้องนะครับ นะลูกก็จะไม่ไหลออกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงวัดระยะกัน ไปถึงต้นไม้ต้นนู้น ต้นนี้นะครับ ก็ถ้ามองด้วยตาก็จะประมาณ 20 เมตร กว่าๆนะครับ น่าจะได้ นะครับ ก็ ลองใช้กันดูนะครับ ขอบคุณมากครับ